สวัสดีค่ะ แม่หมอ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะอ่ะวันนี้ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณเนาะเดือนนี้มาลงคลิปช้าขออภัยด้วย ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าฟังแล้วดีต่อใจแล้วไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านคลิปนี้ไปเนาะรับไปแต่สิ่งที่ ดีต่อใจตัวเองพอ เออ ส่วนใครสนใจติดต่อ อืม เปิดไพ่กับทางแม่หมอเนาะติดต่อช่องทางที่แม่หมอ <coughs> ได้บอกไว้ด้านล่างได้เนาะ กระเด็นมาเลยจ้า สามใบสามใบเลยจ้าเออ นะแปดดาบอืม โอเค แปดดาบหกไม้เท้าอือหือ โอเค อยากจะยินดีด้วยเออเฮออารมณ์ตรงๆว่าอยากจะยินดีด้วยห้าถ้วยหลังสำรับ อัศวินถือดาบอ่าหลังสำรับมีอัศวินถือดาบเนาะอ่าตรงๆก็คือ บางทีอ่ะก่อนหน้านี้เนาะสำหรับบางคน มัน อยู่ในช่วงที่ ต้องผจญภัยแต่ก็ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปเอออารมณ์แบบว่าฉันฉันต้องเผชิญกับ เคราะห์กรรมอะไรบางอย่าง เออเจอคนแบบว่าประสงค์ร้ายเออเจอคนเข้ามา มุ่งร้ายเออว่าร้ายต่อว่าเออหรือมาประสงค์ไม่ดีอะไรประมาณนี้ รู้สึกไม่หลุดพ้นกันสักทีอืม นั่นแหละคล้ายๆเจอคู่กรณีแต่ว่าหลังจากนี้นับจากนี้ไปคุณไพ่บอกว่าเออก็อยากให้ใช้ชีวิตต่อไปนั่นแหละเออดำเนินต่อไปสู่เป้าหมายสู่สิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อ่าสิ่งไหนที่ตัวเองแบบมุ่งมั่นอยู่ก็ให้ทำต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะท้อใจแล้วไปเองแต่เราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าหน่อยเนาะเออบางทีมันมีงานเรื่องงานด่วนเข้ามาสำหรับบางคนอืมสำหรับบางคนเคราะห์กรรม ก็เรียกว่าเคราะห์กรรมที่หาทางออกไม่ได้อืมมันจะพบทางออกนะเออมันจะพบทางออกหรือคนที่อืมไม่ประสงค์ดีก็จะทิ้งทวนไว้ ไว้ก่อนจากไปเออแต่ทีนี้ก็จะจะไปแล้วไปรับเลยไปแล้วไปรับหมายถึงว่าไม่กลับมาวุ่นวายกับชีวิตเราแล้วเออแต่เขาจะทิ้งทวนไว้ให้เราก่อน นะก็คืออยากให้ปรับจิตปรับใจ ไปด้วยอืม เราจะเจอเขาทิ้งทวนใส่อืมประมาณนั้นจะมีคนคนที่เขาไม่ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เขาไม่ประสงค์ดีกับเรานั่นแหละเออประมาณนั้นแต่เดี๋ยวเขาจะจากไปเออเตรียม เตรียมแบบว่าเตรียมรับเออเตรียมจิตเตรียมใจรับบางทีมันอาจจะกระแทกเรานิดนึงอืมมันจะเจอบท บทกระแทกจากใครบางคนที่เข้ามาทิ้งทวนไว้ทิ้งท้ายไว้ เออแต่เราก็จะเจอทางออกแล้วก็ไปต่อได้แล้วบอกว่า เป้าหมายอะไรชีวิตที่วางไว้ก็ทำต่อไป เนาะทุกอย่างมันกำลังไปได้ เออ มันจะไปได้ดีแหละ อืม มันจะไปได้ดีแล้วก็คือ เป็นไปตามแผนเป้าหมายของตัวเองจะไม่โดนขัดแหละ อืม จะไม่โดนขัดแหละ ความ รุ่งโรจน์กำลังเข้ามา อืม ความเจริญในทางโลกกำลังเข้ามา แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องทางจิตใจ มันก็ยัง ยังไม่ฟื้น อ่ะ ถ้าในความในทางจิตใจยังไม่ฟื้น แต่ว่าถ้าในทาง ทางการงาน หรือทางที่ เอ่อ การดำเนินชีวิตน่ะ มัน มันเริ่มฟื้นตัวแล้ว เออ เออ นะ ประมาณนี้ ก็จะมีประมาณนี้เข้ามา โอเค ไม่มีอะไรมาก อันก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ อืม กำลังจะก้าว ก้าวข้ามผ่านแหละ เหมือนส่งท้ายปีน่ะ เออ เหมือนจะโดนทิ้งทวนส่งท้ายปีสำหรับบางคน สำหรับบางคนโดนทิ้งทวนไปแล้วก็คือ วันนี้ชีวิตเริ่ม ไพ่บอกว่า อยากทำอะไร มุ่งมั่นทำ มุ่งมั่นทำต่อไป ลงมือทำ แอคชั่น ปฏิบัติ แล้วความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มันจะเป็นไปตามทิศทางที่เรา ปฏิบัตินั่นแหละ ปฏิบัติก็คือลงมือทำนะ ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดี เฮงๆ ปังๆ